สวัสดีค่ะมาพบกับฝนและ
สวัสดีค่ะ มินตี้ค่ะ
ในช่อง JiraChannel วันนี้นะคะมาเจอกันนอกสถานที่นะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมาย้อมกับฝนค่ะ นี่ครั้งนี้ฝนไม่ได้เปิดรับสมัครนะเดี๋ยวเราจะเปิดรับสมัครกันในช่วงเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวติดตามกันอีกทีในเพจหรือว่า IG นะคะทุกคนตามนี้นะ ก็อยากมาอัปเดตนั่นแหละช่วงสงกรานต์เนาะสีผมที่จะมาอัปเดตในครั้งนี้นะคะจะเป็นสีผมที่ข้างบนนะฟอกแค่ครั้งเดียว ส่วนไฮไลท์ข้างในนะคะฝนฟอกไปประมาณ3ครั้งนะคะ ทำไมฟอกขนาดนี้คะพี่ฝนเหตุผลเพราะว่าเพื่อนฝนนะคะย้อมผมสีอะไรนะ
น้ำตาล
สีน้ำตาลทุกคนสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลเยอะแยะมากมายค่ะทับถมกันเยอะมากๆค่ะก็เลยกัดไม่ค่อยออกนะเดี๋ยวใครอยากดูวิธีการกัดหรือว่าการล้างสีผมที่ย้อมดำหรือว่าย้อมน้ำตาลเข้มมารอติดตามในคลิปต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่าสีที่เราจะใช้วันนี้มีอะไรกันบ้างนะคะพร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
<laughs> ไปสีผมที่จะเลือกใช้ในวันนี้นะคะฝนเลือกเป็นของตัวนี้เลยค่ะ ของ Molly นะคะทุกคนทำไมถึงเลือกของ Molly นะทุกคนก็คือว่าสีของ Molly นะคะมีให้เลือกเยอะมากๆโดยเฉพาะสีที่ออกโทนหม่นแล้วก็ออกในโทนสีเขียวเนาะเทรนสีผมในปีนี้ฝนคิดว่าจะเป็นสีโทนสีเขียวเหนียวซับโทนหม่นๆอะไรประมาณนี้ฝนก็เลยเลือกจับคู่อะไรประมาณนี้มานะคะทุกคนนี่สีของ Molly ตัวนี้นะคะเป็น Molly Color Cream นะคะทุกคนนี่หน้ากล่องก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะคะทุกคนนี่เขาบอกไว้เลยนะคะว่ามีสารสกัดจากน้ำมันดอกทานตะวันและมันติฟุตนะคะทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้ใครไม่อยากผมเสียก็คงต้องลองตัวนี้เดี๋ยวดูผลลัพธ์เอาดีกว่านะคะเราจะไม่พูดมากมันจะทำให้ผมเราไม่เสียหรือเปล่าเริ่มแรกนะคะเราจะย้อมส่วนข้างนอกก่อนนะคะส่วนที่ยังไม่ได้เป็นไฮไลท์นะคะทุกคนสีที่ฝนจะใช้เนี่ยเป็นสี ML918 ตัวนี้นะคะแล้วก็อีกตัวเป็น ML813 ตัวนี้เลยนะคะนางแบบของเรานะคะกัดผมมาแค่ประมาณ1ครั้งนะคะจะได้เป็นสีน้ำตาลประกายทองนะคะทุกคนฝนก็เลยคิดว่าจะใช้ตัวนี้เลยอีกหนึ่งตัวเป็นสี ML011 นะคะเพื่อว่าให้สีเขาอ่ะมีความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะทุกคน Molly นะคะกล่องเขาก็จะมาในรูปแบบอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็รายละเอียดก็จะมีบอกข้างๆด้วยเด้อสำหรับคนที่ใช้ developer ที่ สูงไม่ได้ก็คงต้องซื้อแยกนะคะแต่ว่าตัว Molly เนี่ยเขาจะบอก developer มาด้วยนะอันนี้คือข้อดีของสีผมเลยแหละรายละเอียดก็คงต้องแบบบอกข้างกล่องนิดนึงนะบางแบรนด์นะทุกคนก็คือแบบไม่ได้บอกนะคะพอแกะออกมาก็คือ developer 12% ก็คือเราใช้ไม่ได้เราก็ต้องแบบเสียเวลาวันนี้จังเลยจะไปซื้อใหม่อีกแล้วเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยบอกเลยเห็นป่ะทุกคนจี้ดึงก็จะบอกเลยว่าข้างในเขาก็จะเป็น 9% นะคะบวกกับแม่สีมาให้นะคะแล้วก็ตัวสีเนี่ยบอกชัดเจนเวอร์ๆนะคะว่าสีผมประมาณนี้นะคะเป็นสี ML 918 นี่บอกตรงนี้1จุดแล้วนะ ข้างๆนี้ก็ยังมีอีก1จุดที่บอกข้างบนเขาก็ยังมีอีก1จุดทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าหาเบอร์สีไม่เจอค่ะเปิดมาข้างในนะคะก็จะได้อันนี้ก็คือถุงมือนะคะทุกคนที่แถมมาให้นะคะส่วนข้างในก็จะเป็นแม่สี1หลอด Developer 9% นะคะปริมาณที่เขาให้มาแม่สี1หลอดนะคะ100 ml นะคะแล้วก็ Developer 1หลอด100 ml เหมือนกันนะคะ
Because the sun is up, it's a beautiful day.
ทุกคนสีที่ฝนผสมนะคะอยู่ในถ้วยนี้ทั้งหมดแล้วสีที่ฝนใช้เป็นสี ML 918 นะคะสรุปว่าเราใช้ไปประมาณ1หลอดกับอีกครึ่งหลอดนะทุกคนฝนได้ใช้แม่สี ML 813 นะคะ1หลอดแล้วก็อันนี้พูดถึงแม่สีนะทุกคนแม่สีนะจ๊ะแล้วก็ฝนใช้ ML 011 นะคะ1ป้ายแปรงนี่คือแปรง1ป้ายแปรงก็คือปาดสีลงไป1ป้ายแปรงนะคะทุกคนต่อมา Developer ที่เราจะใช้นะคะ Developer 9% นะคะฝนใช้ทั้งหมด2ขวดอันเนี้ยหมดเลยเต็มๆแล้วก็อีก1ขวดเนี่ยฝนใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเทให้ดูเลยจะได้ไม่งงงและสับสนแต่ขอ speed นิดนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะขวดทรงยาวประมาณนี้มันมีความใช้ง่ายเนี่ยเห็นปะเวลาเราบีบแค่เนี้ยน้อง developer นะคะก็จะออกมาแล้ว อันนี้คือ developer ขวดที่3เราใช้ไปแค่ครึ่งหนึ่งนะคะทุกคน เริ่มย้อมกันนะคะเดี๋ยวฝนจะเริ่มย้อมส่วนข้างบนก่อนแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเราจะใช้ฟอยล์นะคะในการช่วยที่จะบังให้สีเราอ่ะไม่ติดกันนะคะณตอนนี้นะคะฝนจะลงโคนไปเลยนะคะเพราะว่าตรงช่วงโคนนะคะที่ฝนฟอกเนี่ยเป็นสีผมที่ออกใหม่นะคะพอฟอกแล้วอ่ะมันก็เลยจะมีความสีทองสว่างจะจ้ากว่าตรงที่เคยย้อมทับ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 กันมานะคะทุกคนปัญหามันก็จะมีอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ผ่านไปได้เนาะ ตอนนี้นะคะฝนก็ได้ทำการย้อมสีผมไปทั่วหัวเสร็จเรียบร้อยไฮไลท์ข้างในนะคะฝนจะใช้เป็นสีตัวนี้นะคะ ML 918 ใช้ไปประมาณครึ่งหลอดนะคะแล้วก็ Developer ที่ใช้ไปประมาณครึ่งหลอดเหมือนกันค่ะ ลงสีผมข้างบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวฝนจะมาทำตัวไฮไลท์ข้างล่างนะคะไฮไลท์ข้างล่างเนี่ยฝนจะใช้ฟอยล์แบบนี้นะนี่แบบนี้ฉีกแล้วก็เอามาลองข้างในลงสีแล้วก็ห่อปิดนะคะถามว่าฟอยล์แบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนหาซื้อได้แบบทั่วไปเลยนะวิธีการนะคะคือฟอยล์หนึ่งแผ่นแบบนี้นะแล้วก็ฝนก็จะพับจึ๊กนึง แบบนี้รีดแล้วก็เอามาลองนะคะให้ลงสีแบบชุ่มๆนิดนึงนะแล้วก็อย่าลืมขยี้นะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยสีมันอาจจะไม่เท่ากันเนาะ นี่คือสีผมที่ได้นะคะหลังจากเราทำสีผมไปนะ ข้างนอกนะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลหม่นอมเขียวนะคะทุกคนในนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะเดี๋ยวฝนจะขึ้นอินเสิร์ตรูปขึ้นมาจิ้ง
It's you, yeah, boy, the one to shine me now and forever. No, you'll never be alone again.
สีที่ได้ก็จะเป็นสีอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็จะมีติดเขียวนิดหน่อยนะคะแล้วก็ข้างในนะคะเราทำเป็นไฮไลท์แบบนี้นะคะฝนคิดว่าช่วงสงกรานต์มันต้องมีอะไรแซ่บๆหรือว่า high fashion ขึ้นมานิดนึงนะคะเป็นสีเทาอมเขียวนะคะเพื่อว่าให้มันลิงก์กับส่วนข้างนอกนะคะเพราะว่าเทรนด์ในปีนี้เราว่าสีเขียวเหนียวซับต้องมานะทุกคนมันต้องเหนียวซับแล้วแหละเนาะสถานการณ์อะไรแบบนี้นะถามก่อนว่าตอนที่ฟอกอะ ตอนที่ย้อมสีอะสีมีกลิ่นไหม
มีนิดหน่อยแต่ไม่แรง
มี แต่ตอนที่ฝนอะบีบสีอะมิ้นท์อะทักมาเลยว่ากลิ่นสีกลิ่นสีหอมแล้วก็ฮะกลิ่นสีหอมสีที่ย้อมนะคะสีที่ได้เนี่ย
สีหอม
ถ้าเกิดว่าเริ่มจากสีอะไรแบบนี้นะคะเหมือนสีนางแบบนะทุกคนฝั่งข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็นสีอะไรแบบนี้ติดอมเขียวเห็นไหมคะเนี่ยมันจะมีประกายเขียวมานะถ้าเป็นสีฟอกในระดับที่เข้มกว่านี้นิดนึงนะคะทุกคนก็จะได้สีอะไรประมาณนี้อันนี้ฟอกประมาณ2รอบแต่ว่าผมนางแบบอะฟอก3รอบเพราะว่าฟอกไม่ออกเนาะแต่ว่าสีอะได้ประมาณนี้พอเราย้อมไปแล้วนะคะก็จะได้สีนี่ สีหม่นๆข้างในนี่ตรงกันเลย ก็จะได้เป็นสีอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนถามว่าชอบไหม
ชอบมากกไก่ล้างตัว
เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับใครที่อยากให้ฝนนะสอนวิธีการล้างสีผมที่ไปย้อมดำหรือว่าย้อมน้ำตาลเข้มมาแล้วแล้วก็ฟอกไม่ออกนะคะเหมือนอันนี้ฟอกไม่ออกฟอก3รอบก็ยังติดส้มนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะว่า ฟอกแล้วทำสีสว่างขนาดนี้ได้ยังไงนะทุกคนฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นของ Molly อยู่นะคะ เหมือนแบบว่าซื้อสีประมาณ4กล่องนะคะ แล้วก็จะได้แบบถ้วยแล้วก็แปรงด้วยนะแถมมาฟรีๆนะคะ แล้วก็สีเขามีความแบบน่ารักมากสีเขียวสีม่วงสีชมพูยังไงก็ไปลองดูกันได้นะคะ หน้าเพจของ Molly นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะทุกคนบ๊ายบาย